สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาพูดเอ่อเรื่องกฎหมายครับผมเนาะ กฎหมายของประเทศไทยครับผมเนาะ อ่าเรามาดูในรูปแบบของมาตราหนึ่งครับผมเนาะ มาตราหนึ่ง คืออะไรครับผมเนาะ เราก็จะเข้ามา ดูมาตราหนึ่งกันครับผมเนาะ มาตราหนึ่งหมายถึงประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวครับผมเนาะไม่ใช่รัฐรวมครับผมเนาะ หรือสหพันธรัฐครับผมไม่ใช่ไม่สามารถจะแบ่งแยกส่วนหนึ่งส่วนใดของประเทศไปปกครองตนเองได้จะต้องเป็นรัฐเดียวเท่านั้นครับผม ครับผมนั่นคือ กฎหมายมาตราหนึ่งครับผมเนาะแต่จะมีโทษข้อผิดก็เข้าไปดูครับผมปัจจุบันเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับผมเนาะแต่รูปแบบนี้เราจะมาดูในรูปแบบของที่มันแตกต่างอะไรยังไงครับผมเนาะแต่รูปแบบนี้มันมันจะขัดแย้งกันครับผมเนาะมาตราหนึ่งมันขัดแย้งในรูปแบบของศาสนาการปกครองครับผมเนาะการปกครองนี้มันมันไม่ไม่มันไม่ขัดแย้งเลยครับผมเนาะแต่รูปแบบของศาสนาครับผมเนาะศาสนามันมันถ้ากฎหมายเคร่งจริงๆหรือมีอะไรบังคับจริงๆหรือว่ารูปแบบสิ่งที่มันควบคุมอยู่ได้มันก็ไม่มีความหมายมันก็มีความหมายดีครับผมเนาะในรูปแบบที่ประเทศเดียวครับเนาะแต่รูปแบบที่ศาสนามันแบ่งแยกออกเยอะแยะมากมายกันที่เปลี่ยนแปลงออกมาในกลยุทธ์นี้ครับเนาะก็เป็นหลายๆอย่างครับผมเนาะนี่ก็มีศักยภาพที่เปลี่ยนแปลง ครับผมศักยภาพที่เปลี่ยนแปลงในรูปของการที่จะร่วมกัน ครับผมเนาะรวมกันเป็นรัฐรวมได้เดี่ยวครับเนาะไม่ไม่ใช่อะไรเอ่อมันนี่มันมันมันเป็นรัฐเดี่ยวครับเนาะก็รวมกันเป็นประเทศแต่รูปแบบของศาสนามันคนละศาสนาครับเนาะเอ่อในรูปแบบของประเพณีหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆมันเยอะแยะมากมายการปกครองก็ยากมากครับผมเนาะดังนั้นแล้วมันก็ต้องมีสร้างกฎหมายอะไรหลายอย่างครับผมเนาะแต่จริงๆจังๆมันก็ต้อง อะไรอ่ะ พูดพูดหมายถึงว่ามาตราหนึ่งมันก็ดีครับผมเนาะเพราะว่าการแบ่งแยกดินแดนออกมาหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นรัฐหนึ่งอันเดียวกันครับผมเนาะอันหนึ่งรัฐเดียวกันครับผมเนาะมันก็มีศักยภาพอยู่ครับตรงแต่การปกครองนี่คือการปกครองที่ดีเยี่ยมครับผมเนาะไม่มีการลุกล้ำลุกแบ่งแดนดินแดนกันสิ่งต่างๆก็เขาเรียกว่าแยกดินแดนได้ในรูปของจังหวัดอ่าจังหวัดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก่อนปีอะไรมาเนาะจังหวัดจังหวัดอุดรธานีแยกออกมาเป็นหนองบัวลำพูผิดกฎหมายไหมผิดมาตราไหนผิดไหมประมาณนี้ก็เป็นเรื่องครับเนาะอุบลราชธานีก็เป็นเรื่องหนึ่งครับดังนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับเนาะแต่ว่ารูปแบบของไอ้นี่มันก็หลายอย่างครับผมเนาะ แต่ว่าสิ่งต่างๆมันจะอ่าก็ผิดหรือไม่ผิดก็เป็นเรื่องครับแต่ว่ารูปแบบของที่อ่า ไอ้ที่มันเป็นศาสนาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นรัฐเดี่ยวเนาะถ้าเป็นรัฐเดี่ยว ครับผมเนาะเป็นประเทศเป็นรัฐเดี่ยวรัฐเยอะแยะมากมายภาคใต้ภาคอะไรภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับผมที่ไม่มีทิศอะไรเลยประมาณนี้หรือว่าภาคกลางครับผมเนาะภาคตะวันออกตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือครับเนาะแต่รูปแบบของศาสนามีกี่ศาสนาครับเนาะก็เยอะมากพอสมควรครับเนาะการแบ่งแยกแย่งอำนาจกันก็มีปัญหาพอสมควรครับผมก็นี่เลยก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในรูปของสถาบัน ครับผมเนาะ กลุ่มกลุ่มขึ้นมาสถาบันการสถาบันพระมหากษัตริย์ครับผมเนาะที่จะแบ่งอำนาจออกมาครับผมเนาะอ่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งมาตราหนึ่งนี่ก็สำคัญมากครับเนาะถ้าแก้ไขเพิ่มเติมหรือว่ารูปแบบของแก้ไขเพิ่มเติมนะครับผมย้ำว่าเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าแบ่งแยกดินแดนครับผมเนาะหรือว่าอะไรหลายอย่างหรือว่าแบ่งแยกดินแดนประมาณนี้ก็เป็นอะไรอย่างอย่างในรูปของข้อกฎหมายอันนี้ไม่ใช่ว่าแบ่งแยกดินแดนในรูปแบบของการปกครองหรือว่ารูปแบบอ่านี่นะครับเนาะที่เป็นศาสนาครับผมเนาะก็เป็นอีกหลายๆอย่างหนึ่งครับผมเนาะก็ นี่ก็พอสมควรครับผมเนาะเอาคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม ผมต้อนนายสังเวียนครับผม